มันไม่โซมอ่ะ มันมาแบบ
พอดีพอดี
มันเห็นสร้อยมากเลย
ครับ
ไม่เยี่ยมเลย
อืม
ไม่ได้อยู่ข้างบนครับไม่ได้แกะครับ
อันนั้น ยังไม่ได้ดูเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
แล้วเราถ่ายรูปในที่เกิดเหตุ
ทิ้งแล้วหนีก่อนครับ
อืม
มัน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 เกาะสายนี้มาหลายเดือนนะครับ
อืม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 
เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย ที่ที่พี่ปะทะกับโซนนี้
อืม อืมอืม
โซนนี้มันมันฉีกในสายนี้
อืมอืม
แต่โซนมันก็ไปดักอยู่ตรงบ้านไอ้ อะไรนะ ก่อนมอลอง
คิดว่าจะไม่ เราได้ทั้งมอเตอร์ไซค์ด้วยหรือเปล่า
ไม่ครับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้
มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ ตอนเห็นมานี่แบกเดิน
แบกครับคาดว่ามันน่าจะจอดไว้
เราคาดว่าน่าจะเอามอเตอร์ไซค์มาอยู่ในชุดโซนไหน
นู่น พบว่า พร้อมครับเฮโรอีนบริสุทธิ์
ครึ่งโล
ขนาดนี้ขนาดเดียวกัน นี่ครับ
อืมอ๋อ
เนี่ยมัน
ไม่มีพัสดุพี่
พร้อมส่งเลย
พร้อมพร้อมส่งเลย
ครับ
เนี่ย เอาไป นี่ search ดูสิ เปิดดูที่ว่าราคาตลาดเท่าไหร่วะช่วงนี้
สิงโตเหยียบโลก ไม่ถึงครึ่ง
ไม่ถึงครึ่งโล
ครับ
ครับ
ราคาตลาดเท่าไหร่สรุปแล้วตอนนี้เราได้ของ ยาบ้าทั้งหมด
สองเป้เป้เป้ละแสนหรือสองแสน
สองเป้
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย สำคัญ ถ่ายไว้ชัดเจนนะ มันมีสองสองสองแบบสองแขนงสองแนว มันรู้ว่ามันแดงมันคือขาวมันคือขาว นี่ครับ ไปกันอีกข้าง เอาไว้นะก่อน
เอออันนี้ไม่หนักนะ
เข้าเข้ากัน
มันแต่ใหญ่เพราะเพราะเพราะมันแพ็ค ที่มันจะเอาไปส่ง
นี่วะ
มันก็เลย
อาจอาจจะยิงโดนอยู่
แบบนี้เดี๋ยวเทจากมือใส่ลงไป
เอาเอา
โอ้
เข้มเลยครับ
อืมขึ้นเลย
อันนี้เปลี่ยนสีแล้วนะฮะ ไม่ใช่แป้งแน่นอนอันนี้นะครับ นะครับแล้วก็อ่ะอันนี้ หยิบมาหนึ่งเม็ด เทสลงไป อันนี้อันนี้ตรวจสอบของ
ของยาบ้าครับ
เมื่อกี้
อันนี้เฮโรอีน
ยาบ้าเมื่อกี้
นี่ครับ
ของที่แกะ
นี่ครับ
อันนี้ของยาบ้าที่ตรวจสอบนี่นะฮะ พฤติการของกลุ่มขบวนการนี้นะครับก็คือเริ่มต้นจากในส่วนของเราก่อนของเราเนี่ยเราเราได้รับภาพข่าวมาแล้วเราเข้าเข้ามา เฝ้าตรวจมาซุ่มอยู่ในพื้นที่ปฏิบัติการเนี่ยสามวันมาแล้วนะครับที่ ที่กว่าจะได้ผลเมื่อคืนนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนแต่เราคาดว่าเขาจะมาจากบ้านสี่หกซึ่งเป็นแหล่งผลิต และก็แหล่งพักในขั้นต้นนะฮะมาจากบ้านสี่หกที่อยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านพอข้ามจากฝั่ง บ้านสี่หกมาเนี่ย ก็จะเข้ามาช่องทางที่เข้าสู่ประเทศเรานะตรงที่ชาวบ้านเรียกกันช่องทางห้วยหยวกป่าโซ พอเข้ามาเส้นนั้นเนี่ยคาดว่า เส้นทางเนี่ยมันจะจำเป็นที่จะต้องใช้ยานพาหนะในการช่วยขนซึ่งจากยอดคนเนี่ยประมาณ ห้าถึงเจ็ดคนเราคาดว่าถ้าอย่างน้อยเนี่ยก็ควรจะใช้มอเตอร์ไซค์สักสามคันถ้าตีซะแบบ ซ้อนสองนะครับ แล้วก็จะต้องขนของอันนี้มาด้วยนะครับจากเดิมที่เป็นลักษณะทั่วๆไปของเป้ เป้ยาบ้านี่ก็คงไม่มีปัญหาเท่าไหร่แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราสามารถตรวจยึดเฮโรอีนได้ด้วย เป้มันใหญ่มากนะครับเป้มันใหญ่มากขนาดนี้นะคิดว่าเวลาสะพายเข้ามาก็คงค่อนข้างที่จะรุงรังพอสมควรแต่ก็ไม่ได้น้ำหนักก็ไม่ได้เท่าไหร่เพราะว่า ในเป้ในหนึ่งเป้มี สิบหกกล่องในหนึ่งกล่องเนี่ยเป็นถุงถุงละประมาณสี่ร้อยกรัมแล้วผู้ที่ด้านหลังเนี่ยที่เรามามา ซุ่มอยู่เนี่ย เข้าใจว่าณจากจุดนี้เนี่ยที่จะเข้าไปเขตถนนชั้นในเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องใช้การเดินเท้าเพราะฉะนั้นในส่วนของการขนย้ายเนี่ย มามอเตอร์ไซค์ที่เราคาดว่านะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เราเรายังไม่ได้ตรวจสอบรายละเอียดคาดว่าจะมามอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วก็เอามาถึงจุดพักด้านหลังด้านเนินด้านหลังเนี่ยมันจะมีจุดสุดท้ายที่ รถจักรยานยนต์เนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาได้พอหลังจากจบจากจุดนั้นมาแล้วมันก็จะเป็นพวกสันนาพวกนี้มันจะเคลื่อนตัวลำบากละ คงต้องใช้ลักษณะของการใช้คนขนย้ายเข้าไป นะครับขนย้ายเข้าไปเพื่อที่จะไปหาจุดที่จะ ส่งต่อขึ้น บนยานพาหนะที่เป็นส่วนรวมอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะนำเข้าสู่ใน ในเขตชั้นใน และในส่วนของการขยายผล หลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยปกติแล้วเราทำแล้วเราจะไม่จบแค่ว่าตรวจยึดสกัดกั้นและตรวจยึดได้และนำส่งตำรวจเราจะดูในเรื่องของงานข่าวต่างๆประกอบด้วยกับ พยานหลักฐานต่างๆยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ที่ แพ็กเกจที่เขาใส่มาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับกล่องไปรษณีย์ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะต้องไปติดตามในเรื่องของการขนส่งต่างๆนะว่า มันมีช่องทางที่เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถจะมี ในย่านที่อยู่ในเขตปฏิบัติการเนี่ยจะไปส่งตรงไหนได้บ้างวิธีการอย่างไร อันนี้อันที่หนึ่ง ส่วนอันที่สองเนี่ยจาก สภาพพื้นที่เราตรวจพบว่ามันมีคราบเลือดอยู่ นะครับแล้วก็มีในเรื่องของการที่จะ อนุมานได้ว่าพื้นที่ในพื้นในพื้นที่เนี่ยมีการหนี หนีไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะตามตรวจสอบแล้วก็ทำการลาดตระเวน ตรวจ นำบริเวณในพื้นที่การปฏิบัติการให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง นะเผื่อว่าจะมีร่องรอยอะไรเพิ่มขึ้นแล้วก็จะไปตรวจในพื้นที่ที่อยู่ในเขตที่ เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยขยายผลออกไปเพื่อดูว่ามีสิ่งผิดสังเกตอะไรบ้างอย่างเช่นว่ามีคนบาดเจ็บหรือเปล่าหรือว่า มี คนที่อยู่นอกพื้นที่มีการขี่มอเตอร์ไซค์ขนเข้าขนของผ่านเข้ามาหรือเปล่า รวมทั้งไปตรวจสอบกลุ่มเครือข่ายที่อยู่ในบัญชีงานข่าวที่เราคุมไว้ แต่ว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรที่มัน เพิ่มเติมจากนี้ไหมจากนั้นเราก็จะเอา ภาพข่าวต่างๆเหล่านี้มาประมวลแล้วก็ทำการขยายผลร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองอีกครั้งหนึ่ง นะถ้าเกิดว่ามีมี ข้อมูลหรือสิ่งบอกเหตุว่าสามารถที่จะเข้าขยายผลต่อเป้าหมายตรงไหนได้เราก็จะรีบดำเนินการเพื่อให้ทันกับเหตุการณ์ครับ